สวัสดีจ้าพี่น้องยายเม่พามาหาเลาะเบิ่งกระเทียมป่าอีกพี่น้องหลายหลายดงมันเด้นี่ อืม นี่ น้องพี่น้องจ้ามึง อืมตัวดงกระเทียม แม่นเบิดแล้วพี่น้องนี่ อืม เด้อพี่น้องมาเก็บกระเทียมน้ำยายเม่อีกจ้ะ มีแต่กระเทียมป่าดงกระเทียม ออกมาเด้อเก็บกระเทียมน้ำยายเม่อีกพี่น้องจ้ะ <coughs> ฝนหักตกหัวแตะสีเศร้าโอ้ย ขี้ตมบัดนี้ ขี้ตมขี้ตมขี้ตม เก็บได้ซ้ำใดก็เอานะมือนี่เหนียวขี้ตมแล้วพี่น้อง สิรอให้แดดขึ้นบ่มีแดดดอก <laughs> มีแต่หิมะมีแต่ฝนแต่เลยช่วงนี้อยู่เยอรมัน หิมะมีแต่ฝน เคี่ยวน้ำหญ้าไอ้น้ำหญ้าน้ำใบไม้นี่พี่น้องนี่ มาท่วมตะขึ้นนี่ อืม อืม งอมุกมุกอืมอืม เคี่ยใบไม้ขึ้นก็นอขาวๆแล้วพี่น้องคือจังอัน อิหยังก็ ถั่วงอก อืม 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 กำลังใบ กำลังสีเขียว บัดเก็บบ่เป็นบ่เป็นไดดอกพี่น้อง <coughs> มันน่ะยากตอนไปล้างโอ้ยล้างซั่วสิแล้วเด้อพี่น้องจ้ะล้างน่ะ มีแต่ขี้มูกขี้หญ้าอิหยังต่ออิหยังแหน่ เก็บได้ส่ำใดบุนี่ เป็นจั่งใดบุละมื้อนี่มันเหนียวขี้ตมพี่น้อง ขี้ตมเยอะแยะ เก็บยากเด้พี่น้องมันเหนียวเนาะ เก็บยากก็มาน่ะก็เก็บคือเก่าพี่น้อง บัดนี้ก็สิ เพราะว่าเขาก็สิรอให้เพิ่นใบใหญ่ๆ เขียวๆซะก่อนบัดนี้ข้อยสิพามาเก็บใหม่พี่น้องจ๋า บัดทีนี้ พอแล้วอันอ่อนน่ะ ได้หลายแล้วไปแช่ตู้ไว้พี่น้องไว้ถ้ากินหน้าบ่มีเนาะ ยามบ่มี มันก็สิรอให้เพิ่น ใบเขียวจั่งสิพามาเก็บใหม่พี่น้องบัดทีนี้เนาะ อืม อืม อืมยังใบอ่อนอยู่นี่ เดี๋ยวแต่สิเป็นหน่ออยู่ อืม ออกหลายโพดพี่น้อง <coughs> ทั้งแท่งขึ้นใบไม้ปก อืม อืม เช้ากินกับข้าวปุ้นพี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนั้น หม้องนี้มันออกบ่ค่อยหนาปานใดนี่ ออกห่างๆ ก็หาตาออกเนาะ อืม แม่เมย์เว้าบ่ออกเป็นหนาวๆ เป็นหนาวๆมือ อืม มันเปียกเก็บยาก อืม พุ่นน่ะเพิ่นนอเพิ่นน่ะขวดขี้อันอันใบไม้ออกพี่น้องพุ่นน่ะ นอเพิ่นน่ะ นออัน ขาวๆอยู่พุ่น เดี๋ยวมันก็สิ ก็สิรอไปเพิ่น เอา ฝนตก รอให้เพิ่นใบเขียวสิพามาเก็บพี่น้องโอ้ยฝนตกแล้วฮะเนี่ย รอให้เพิ่นใบเขียวสิพามาเก็บอีกรอบนึงพี่น้อง กินทั้งใบเขียวกินทั้งดอก กินทั้งนออ่อนหุ่นแล้วเด้อ <laughs> อืม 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 นอนี่สิ โอ้ย ฝนลงแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้พอบันไดอยู่นี่ฝนลงเหรอ ฝนตกแล้วพี่น้องจ้าเห็นบ่ล่ะเอา ทั้งน้ำแข็งลงบาดที่นี่มือนี่ที่เป็นจังซี่ฮะเนี่ย เห็นบ่ล่ะ พี่น้องเอ้ยศิลปประเทศเยอรมัน บ่แน่บ่นอนกับอากาศ เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็หิมะลง เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกอยู่หั่น ยังบ่ได้พอกินอยู่ เดี๋ยวอยู่ห่มไม้นี่แหละ นั่นหยุดแล้วเห็นบ่แค่แม่จมหลาย อืม เรียกว่าไม้เพิ่นมีหัวแต่สิสอดบ้าน มืดเข้ามาเข้ามาแล้วเด้พี่น้องจ๋ามื้อนี้ อืม ตายแล้วตายแล้วเสียงรถ ไปเก็บฟ้าวนำอากาศพี่น้องจ๋า นี่สิครึ้มเข้ามาอีกแล้ว อืม พาไปเบิ่งกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องจ๋าเออ ฟ้าวๆเก็บก่อน อืม แฮ่งเก็บข่อยแฮ่งม่วนไปไหนแฮ่งมันไปหนาพี่น้องข่อยอ่อนซ้อนอันจังซี่นะ เป็นงอขาวๆจังซี่นะ แช่แข็งไว้อื้อ มันก็สิรอใบเขียวพุ่นล่ะเออจังสิมาเก็บใหม่ พามาเบิ่งใหม่อีกพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีอีกอยู่ดอกป่าหนึ่งข้อยสิไปเบิ่งอีกอยู่ว่าซั่นข้อยยังบ่ฮอดจักมื้อ มาป่านี้ก่อน อืม บ่รอและได้บาทที่นี่ตกอีหลีแล้วบาทนี้ ยายแม่ยังบ่ทันได้หลายอยู่ อืม ตกลงมา ตกลงมาตกลงมา ตกโลด นี่พี่น้องไทยคือเบื้องต้นที่ว่ามันแท่งมากับกระเทียมนะเขาก็เคย ลงหลายคลิปแล้วเนาะนี่มันแท่งขึ้นมากับกระเทียมคล้ายๆกันเห็นบ่นี่พี่น้องนี่ นี่บ่แม่นนี่นี่พี่น้องนี่ นี่แหละให้ระวังตรงนี้แหละพี่น้องนี่คันๆนี่ กินบ่ถึงกับตายดอกพี่น้องมันอันมันหักคัน คันปากคันคอเฮานี่ต้นอันนี้แล้วนี่นะคล้ายๆกระเทียมมันน่ะบ่แม่นนี่นี่ นี่ บ่แม่นกระเทียม เด้อพี่น้องมาเก็บน้ำยายแม่ บ่ได้พามาเก็บอีกเด้บัดป่านี่ พาไปป่าหน้า <laughs> ป่านี้รอเพิ่นใบขึ้นบัดเพราะว่าป่านี้เพิ่นสิออกก่อนหมู่อีกเด้ป่านี้ หาเบิ่งป่าหน้า <laughs> หาเบิ่งใบเขียวๆรอเบิ่งใบเขียวๆก่อนถ้าเบิ่งเอ้ยถ้าเพิ่นขึ้นใบเขียวๆซะก่อนโอ๊ย หนาวเลยเว้าผิดเว้าถูกอยู่พี่น้องจ๋า อืม อืม โอ้ยฝนก็เลยเนาะ ไปล้างบ้านพี่น้องทั้งขี้ตมขี้โพง ยังเป็นขี้ตมอยู่แล้วแถวนี้ ยังอยู่หลุมเนาะ อืม นอน ย่างเหยียบเพิ่นนิดหนึ่ง แม่นเบิดเซาะ ดินขึ้น อือ อืม แฮ่งเก็บแฮ่งอืม ม่วนไปหน้าพี่น้องจ้า เก็บตากฝนนำกันกับยายเมเด้อพี่น้องเก็บกระเทียม หน่อขาวจานพานอยู่ แฮ่งเคลียร์แฮ่งเห็นหลายแฮ่งเก็บแฮ่งม่วนไปหลายม่วนไปหนา <laughs> หนาวมือคุณ อืม อืม เสียงเครื่องบิน เคลียร์ออกขาวๆ อืมแม่นพี่น้อง รอเบิ่งว่ายามมันขึ้นเป็นป่าเขียวอึมครึมอยู่แถวนี้ ผัดพี่น้อง ผัดใส่ตับไก่ก็แซ่บแซ่บ กินได้หลายเมนูพี่น้องอ่อนๆจั่งซี้นะ ต้มใส่มาหมกมาม่าเฮ็ดกินทุกทุกเมนูพี่น้อง โอ๊ยแฮ่งเคลียร์แฮ่งหลายไปหน้าโอ๊ยโอ๊ย สิพอก็พอบ่เป็นบัดทีนี้ อืม อืม ตัดไปดึงเอา ปันนั่งเล่น <laughs> ซ่อน นอมุมุกพี่น้อง เก็บบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องมันหนาวมือแล้ว อืม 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 ไป อืม มาสิพ่อสันนี้ มามา เห็นก็อดเก็บบ่ได้ ผักป่าของฟรีเนาะพี่น้องเก็บมันโลด เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บคือเพิ่น คอมเมนต์มาล่ะผักอิหยังก็แซ่บเบิดล่ะเจ้ายายแม่ซั้นก็แซ่บนั่นล่ะเนาะพี่น้อง แซ่บอีหลีเดะ ผักปลอดสารพิษ หนึ่งก็ผักฟรีบ่ได้ซื้อได้ซื้อเป็นบางผักอยู่ร้าน ซื้อแต่ผักอันที่อันให้ผัวล่ะผักข้อยกินนี่ข้อยบ่ค่อยได้ซื้อดอก ก็มาหาเก็บนำป่ากินพี่น้องผักอันนั้นผักอันนี้ อือ บ่ค่อยได้เสียเงินคือจั่งคุณสาเดะคุณสามีเลาบ่กินนำเนาะ เลาก็ได้ไปซื้อกับลูก ข้อยก็ได้ซื้อคือกันล่ะวะอันซื้อเป็นบางผักพี่น้อง โอ้มันเคลียร์แฮ่งหลายพู้น พู้นแม่นเบิด ไปสู่เบิ่ง โอ้ยพี่น้องกระเทียม ล้าง ได้มาหลายเติบพี่น้องจ้ะ อันล้างยากยากพี่น้องพุ่นน่ะมีแต่กาบงาไม้ขี้งอกขี้หญ้าเนาะซั่วสิล้างแล้วเดะนี่พี่น้องจ๋านี่ อืม ไปเก็บมาฟ้าวๆลางฝนสิตกสิลงเนาะพี่น้องจ๋า เก็บมาไว้ยามเพิ่นหน่ออ่อนๆจั่งซี้เนาะ อืม หลายเติบพี่น้องข้อยก็สิแช่แข็งไว้สิล้างทำความสะอาดดีๆล้างสามน้ำมันยังบ่หล่อนพู้นนะนี่ขี้อัน งาไม้ใบไม้ใบไหล อืม ข้อยก็สิแช่แข็งไว้พี่น้องจ้าเพราะว่ากระเทียมมันกำลังเริ่มออกเนาะพี่น้องอืม กระเทียมมันกำลังเริ่มออกเริ่มอันนี้แล้วหลายแล้วพี่น้องอืม เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ <laughs> ผักป่าน้ำพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจอยู่สุหมองสุบอนเด้อพี่น้องที่บ่ถิ่มบ่ปาเมลี่จ๋าพอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง